ได้ นึกถึงอะไรก็ได้แต่แกอย่านึกถึงไก่นะ
ไม่เหลือ
ก็นั่นไงเลยบอกว่าไม่คิดได้ไง
ไอมาเลย
ตัวนี้คือโลกขนานเข้าใจไหม มันเป็นตัวรักษาความสมดุลของเราทางสัญญา
โอ้
เรามาทางด้านหนึ่งมันจะต้องสวนมาทางด้านหนึ่ง
อืม
เพื่อรักษาความสมดุลในจิตวิญญาณของมัน นะเหมือนกับแมวดึงมาทางนี้มันไปทางโน้นดึงทางโน้นมันก็มาทางนี้ ไอ้นี่คือโลกขนาน เพื่อรักษาความสมดุล นะครับเพราะงั้นที่อยู่ๆที่เฮียคิดด่าคนนั้นด่านี้เพราะว่าเฮียประพฤติดีไม่ชอบมากเกินไปและที่ไม่ดีไม่ชอบในสัญญาเอาไว้ไหน
อืม
ไม่ใช้มันเลยมัน pressure มันระเบิดขึ้นมา
อ๋อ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 
เข้าใจไหมแต่ถ้าปกติเนี่ยเราก็ใช้ปกติมันก็ใช้บ้างมึงบ้างกูบ้างเฮียบ้างมันก็ระบายของไปมันระบายของไป
อ่า ให้มันอยู่ในหลักสมดุล
มันก็สร้างความสมดุลของมันมันไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้แต่เมื่อไหร่เรามานั่งใส่ชุดขาว
สมดุลมัน อ่า
ไปฝึกปฏิบัติธรรมนี่คือเป็นความดีพูดก็ต้องพูดเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ โลกคู่ขนานกำลังเกิดบางทีพอมันถึงจุดหนึ่งอะบางทีดูพระมันด่าพระเลย หลวงพี่เป็นอยู่2 ปีเอาไม่ตัวไม่ออก มาออกพ่อได้ฟังน้องคนหนึ่งคุยเกี่ยวเรื่องอภิธรรมว่าอะไรเกิดขึ้นไม่ต้องจบเป็นธรรมดาว่ะ มันอยากด่าก็ไปให้มันด่าไปเลยดิแต่กูต้องมีการยืนโสกูไม่ได้ด่านะไอ้ข้างในมันด่าไม่รู้จักหรอกมันด่าพระด่าปล่อยมันด่างั้นนั่งด่าอยู่มันเลย3
อ๋อ
ชั่วโมงให้มันด่าดูแล้วมึงอยากด่า3 ชั่วโมงเดี๋ยวค่อยๆลงเอ้ยแล้วเอ๊ะมันค่อยผ่อนแต่พอไปอีกวันมันด่าปล่อยมันด่าผ่อนไปอยู่7 วันมันไม่ด่าแล้ว
เข้าใจแล้ว
มันสร้างความสมดุลมันได้ระบายของมันออกไปแล้วไอ้นี่คือโลกขนานอยู่ภายในเขาเรียกว่าขนานแห่งโลกสัญญาที่มันสร้างความสมดุลในจิตวิญญาณแกซึ่งเราเข้าไปไม่ถึงหรอก
คือถ้าเรา คือถ้าเรายึดกุศลมากไปยึดดีมากไป
มันตรงไงครับ
ไอ้ตัวไอ้อันโต่ง
ไอ้อีกตัวมันไม่มีที่อยู่ครับเฮ้ยนี่สัญญานี่มันอยู่ได้ไงมันมีจิตวิญญาณของมันไม่ใช่ไม่เกี่ยวแก
ไอ้ตัวนี้จะเข้ามา
ไม่งั้นถ้าเกี่ยวแกเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับเรา
แกกินทิชชู่นี่ได้ไหมล่ะ
อ่า
แล้วตัวไหนกินไม่ได้สัญญาแกไม่ห้ามไม่กินแต่ถ้าอย่างนี้ล่ะแกกินได้ไหมล่ะ จริงเหรอก็กินดิ นั่นแหละก็ยังฝืนเพราะมันยังเป็นเรื่องของสัญญาที่มันยังไม่มีกินไม่ได้แต่ข้า กินสบาย
วันนี้กินเนื้อแล้วนะ
ก็เพราะว่าไง
ไม่ยากผมเคย
ก็เพราะมันมีสัญญาในการอยู่ป่าอยู่เขาแล้วกิน
กินฉี่แล้วผมไม่
เป็นธรรมดาอยู่แล้วเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตเพราะงั้นเลยไม่แปลกเพราะมีสัญญาแกไม่มีสัญญาแกกินได้เพราะทิฏฐิมานะแกหรอกเพื่ออวดว่ากินได้แต่ถามว่าแกกินจริงเหรอเปล่าไม่กินหรอกเพราะมันไม่เข้าสัญญา
นี่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งไอ้คนที่มันมีแต่อกุศลอย่างเดียวมันก็ต้องมีกุศลขึ้นมารักษาสมดุลเหมือนกัน
ถูกต้องแต่มันมองไม่เห็นครับมันหนักไปทางโตไปทางอกุศล
ใช่ไหม แต่มันก็ต้องมีผุดขึ้นมาบ้างแหละ
มันมีมันก็บางทีทำเขาสงสารเหมือนกันเนี่ยมันแวบขึ้นมาแต่ว่ามันก็จมไปในการกระทำที่ตัวเองทำอยู่
เออเออเออ เออเออใช่
รู้ทั้งรู้อยู่ว่ามันไม่ดีแต่เรายังทำอยู่อันนี้ก็เรียกว่าใช่ไหม
รู้ทั้งรู้อ่า อ่า แต่ใจมันมีขึ้นมาแหละ
มันรู้มันไม่ดีนั่นแหละรู้นอกใจเมียไม่ดีแน่แต่ไม่ไรหรอกขออ้างเยอะๆเมียไม่รู้
อ่า
กูเป็นคนหาตังค์ทำไมกูอย่างนี้พูดอย่างนี้นะ เพื่อนข้าเนี่ยวันนั้นมันเมากันเราไปส่งเฮ้ยไม่ได้เมียมันดุก็เลยไปส่งมันที่บ้านไปถึงมาถึงหน้าบ้านนะเรียกเมียมันไอ้น้อยมึงอย่างนั้นมึงรังแกกูเฮ้ยเมาอย่าเดี๋ยวเมียมันตบไม่เป็นไรถีบตูโป้งป้างโป้งป้าง พูดแล้วงั้นเราไปดีกว่าเดี๋ยวเมียมันมาน้อยมันเป็นคนปากจัดเดี๋ยวเมียมันจะด่าแล้วลันเราไปส่งมันถึงบ้านแล้วมันก็ไปมันก็เข้าบ้านมันนี่มายืนด่าเมียอีกข้างหน้าเมียอยู่ในบ้านเนี่ย ขึ้นไป ตอนเช้าเมียมันโทรมา เมื่อคืนไปกินเหล้ากันมาป่ะ ก็กินเล็กน้อยน้อยมีอะไรเหรอทะเลาะกันต่อแล้วเมื่อคืนเห็นเสียงอย่างนี้ ไม่หรอกตอนนี้น้อยมา เชียงใหม่มาหาแม่15 วันนี่มา6 วันละฝากพี่โต้งด้วยนะที่ไหนได้มันด่าลมมัน เมียไม่มีเราที่มันด่าเราครับ มันด่าจังเลย เจ๋งเจ๋ง
เมียไม่อยู่
เหมือนพี่สมชายนะไอ้ทรายกับข้าไปที่ เชียงใหม่ ให้พี่สมชายเฝ้าบ้านผัวเฝ้าบ้านปรากฏว่าคนข้างบ้านโทรมาไอ้ชาย โอ้พี่สมชายเมามาอย่างไม่รู้ว่าถีบกระถางด่าคุณทราย ว่าเอาให้มันด่าเลยมันเก็บกด หนูอยู่เชียงใหม่ค่ะ แต่แล้วก็ไม่อยาก acting อวดชาวบ้านนะกูไม่ได้เป็นอย่างมึงคิดนะโว้ยมันถีบกระถางต้นไม้พังเลย
นี่เก็บกดของจริงนะ
อ่อนหวานเขา